ไปไปไป นี่เราเริ่มใต้กันจ้าคั่วกลิ้งไก่เหนียว ไม่ใส่เผ็ดมากอ่ะแต่เอาแค่นี้ก็เผ็ดแล้วเขาไม่ได้ผัดเยอะ ผัดไม่จะออดหน่อยผัดพริกแกงให้หอมก่อน อืม นี่เอ้ยจะเอาไส้กรอกลงซะแล้วไม่ล่าอย่าตาตาไม่เห็นโอ้ย่างไส้กรอกไว้ นี่แล้วไก่ลงไปใจรวน รวนไก่ไว้ไก่เหนียวไก่แก่ ไก่แก่ไม่ปลาช่อน ไม่ได้สับเองให้เขาสับมาให้จากตลาดเลย ตาก็จะเติมแค่ชูรสกับน้ำตาลนิดนึง พอพริกแกงมันเค็ม หอมมากเลย ไม่ได้เดินลงไปตัดไอ้นี่มาซอยใส่เอาถ้าหิวข้าวมาก เอาเท่าที่มีนี่แหละ หิวข้าวไม่ไหวแล้ว ใส่น้ำตาลสักนิด พริกแกงใต้ต้องชิมก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าเขาจะใส่เกลือเยอะ โอ้มากมีทั้งตะไคร้ ซอยใส่อีกยิ่งดีนะเนี่ย ไอ้อะไรนะ ซอย ซอยใบมะกรูดเพิ่มก็ยิ่งดี แต่ยายตาขี้เกียจแล้วมันร้อนมากแดด เอากินแค่นี้ละ ไข่เจียวร้อนๆสักจานนะ อืมพอดีเลย อย่างที่คิด เติมแต่เติมน้ำปลาได้นิดนึงหูเผ็ดมาก อ้ายเผ็ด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  อืมคลุกข้าวอร่อยเลย ทอดปลาหมึกสักหน่อยเนาะโอ้ยน้องเอ้ย หิวข้าวที่ว่า โอ้ย เดี๋ยวเผื่อไว้ ใส่ใบมะกรูดซอยหน่อยนะเดี๋ยวเลยแต่อย่าตาไม่เอาแล้วอย่าตาพออย่าตาหิวข้าวมาก ถูบ้านเพิ่งเสร็จ นี่เป็นไงน่ากินไหมคะคั่วกลิ้งไก่เหนียว ไก่แก่อย่าตาเคี่ยวจนเปื่อยแล้ว ก็มาผัด ไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยใส่น้ำตาลเกลือชูรสน้ำปลานิดนึง คลุกข้าวกำลังอร่อยเลยค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์เจอกันอย่าเลื่อนผ่านนะคะฝากชมโฆษณาถ้ามี ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าสำหรับช่องน้อยๆคนแก่ๆเนาะ